มาครับ ฉาบ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ เจ้าคือเบอร์โทรอ้าย บ่รับสาย อุ๊บ สูงเกิน ใส่บันได อุ๊บ จะมาเฮ้ย ติด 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 แล้วดอก อันนี้สูงเกิน ใช้บันได คนเรามี คนไม่ได้แฟน เดี๋ยวคุณแทง คนทำงานไปหากินทำงานแต่ทำ หากไม่ทำก็ไม่มีกิน เออโอเค เอาเมื่อกี้คนที่แค่ไหน คนที่เอาขึ้นมาทำงานเก็บคนที่ โอ้ย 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 มองทางว่าไปไปไป บอกหาผมทำเพื่อเอาทางทางที่เรา ที่บอก ที่บอก เข้า คนที่เขาตาเป็นมาชาวบ้านทำมาท่าทำมาท่า เต็มเบอร์ อือหือ มืดไปหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะปัด ผมขัดแล้วนะ โอ้ คือมั่วแท้ละ กล้องโฟกัสบ่ทัน เพราะว่ามันมืดนะ โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพารีวิวพาดู ออกมัวนิดนึง โอ้โห เสร็จแล้ว เยี่ยมครับ